การกินเนื้อสัตว์พระเจ้าตรัสว่าอย่างไรอ๋อไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจ ว่าเขาฆ่าเพื่อเราทานได้ตามสะดวก แต่ถ้าได้เห็นได้ยินได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเรา ไม่ควรฉันถ้าภิกษุฉันปรับอาบัติทุกกฎ นะ ก็เป็นอย่างนี้นะ เรื่องฉันเนื้อเนี่ยเป็นคำขอของพระเทวทัตเพราะพระเทวทัตวางแผนไว้แล้ว ว่าพระเจ้าไม่อนุญาตแน่นอน และพระเจ้าก็ไม่อนุญาตด้วยไปประกาศกลางกรุงราชคฤห์ว่าพระเจ้าเวียนไปสู่ความมักมาก มีคำขอ5อย่างที่ขอพระเจ้าและพระเจ้าไม่อนุญาต ห้ามภิกษุฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิตภิกษุต้องอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตเข้าที่มุงบังมีโทษภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิต เข้าบ้านเรือนมีโทษ นะ ภิกษุต้อง นะอยู่โคนไม้ถือผ้าบังสกุลนะตลอดชีวิตใช้คบดีจีวรมีโทษอย่างนี้ พระเจ้าไม่อนุญาตเลยสักอัน